สวัสดีครับคุณมณฑล
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็เดือนพฤศจิกายน 2554 นะครับเราก็อยู่ที่ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ก็คงมาพูดถึงปัญหาที่ทุกคน ได้รับภัยพิบัติมากมายนะครับพัดบ้านนะครับบ้านพังบ้านเสียหายจากปัญหาอุทกภัยใหญ่ในเขตกรุงเทพมหานครและ 33 จังหวัด 37 จังหวัดนะครับไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพหรอกครับแต่ที่พูดกรุงเทพก็เพราะว่าเห็นเด่นชัดหน่อยเพราะว่าสื่อมวลชนเขาออกอากาศเยอะนะครับปทุมธานีนนทบุรีซึ่งนับถึงวันนี้ก็ ยังต้องถึงเดือนหน้าคือเดือนธันวานะครับ เหตุการณ์นี้มันก็น่าจะเกิดซ้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นกงล้อประวัติศาสตร์ถ้าเกิดแล้วก็จะเกิดอีกคุณมณฑลมีความคิดอย่างไรครับทำไมคนเขาก็ทำบุญทำกุศลมากมายแต่ทำไมต้องไปรับเคราะห์กรรมขนาดนั้นครับ
อ๋อ อันนี้มาพูดเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมนะครับ คือที่เขาได้รับกันอย่างนี้เป็นเพราะว่า เขาใช้ธรรมชาติโดยที่ว่าไม่แบ่งให้ธรรมชาติได้มีโอกาสได้ปรับตัวนะครับ คือเขาใช้ธรรมชาติเนี่ย 100% เลย ถ้าสมมุติว่าเขาใช้แค่ 90 เหลือไว้ 10% ให้ธรรมชาติเขาได้ทำหน้าที่ของเขา ถ้าเขาเหลือไว้ 10% เนี่ยมันก็ จะสามารถให้ธรรมชาติเขาแก้ได้ ก็เหมือนที่บอกว่าหนองเนี่ยไม่ควรจะถม ควรจะช่วยกันขุด คือหนองเวลาเนี่ยที่ภาษาทางการเขาจะเรียกแหล่งชุ่มน้ำนะครับ แหล่งชุ่มน้ำเนี่ย องค์สมเด็จพระเทพบอกว่าแหล่งชุ่มน้ำของโลกเราเนี่ยหายเกินฝ่าครึ่งแล้วอะตอนนี้หายเกินฝ่าครึ่งหนึ่ง แล้ว การที่เราทำเกษตรทุกวันนี้ เราก็เหมือนจะรังเกียจน้ำพอเมื่อฝนตกลงมาเนี่ยเราก็จะระบายน้ำออกจากพื้นที่ ปรับพื้นที่ให้เรียบ พื้นที่เนี่ยจะปรับเรียบหมดเลย พอเรียบแล้วจะไม่มีเลยนะครับ พื้นที่เรียบ ท่านลองแพนกล้องไปดูที่เขาเกตพื้นที่เลยครับ พื้นที่เนี่ยเรียบหมดเลยเนี่ยมีพื้นที่ตัวจริงให้เห็นด้วย เนี่ยมันไม่มีแอ่งเลย สมัยก่อนนี่มันเป็นแอ่งเป็นหนองเป็นโคกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เมื่อก่อนกับผมเนี่ย ตอนที่เป็นป่าแรกเลยเนี่ยแถวนี้เต็มไปด้วยโคกสูงๆใหญ่เลย แล้วก็มีหนองลึกๆ เก็บน้ำว่าน้ำจะอยู่ตลอดปีอ่ะ ตอนนี้ก็เอารถอ่ะไถจนหมดเลย เมื่อก่อนกับผมก็เคยตอนเป็นเด็กๆก็อยู่แถวนี้เองนะครับ ตอนนี้เขาปรับเรียบหมดแล้ว เนี่ยคือการที่ว่าเราทำลายธรรมชาติโดยการหวังเอาพื้นที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไง การใช้พื้นที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่เหลือไว้ให้ธรรมชาติเขาได้ทำหน้าที่ของเขาอะ เพราะน้ำเนี่ยเขามีหน้าที่ทำมาหล่อเย็นเปลือกโลกหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งอ่ะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะไม่มีนักวิชาการอะไรมาบอกเราว่า ปีหนึ่งฝนตกลงมาให้เท่าไหร่ เราจะเอาให้มันอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่ แล้วถึงจะพอใช้อะไรอย่างเงี้ยเราคงจะต้องเริ่มมาศึกษากันใหม่แล้วนะครับว่าทำอย่างไรพื้นที่ของเราเนี่ย เมื่อฝนตกลงมาเนี่ยจะให้น้ำอยู่ในพื้นที่ของเราให้มันลงไปใต้ดิน ตัวอย่างภาคกลางเนี่ย เมื่อก่อนนี้เขาเป็นพื้นที่น้ำไงแล้วทางใต้เนี่ยเขาก็เป็นน้ำ เมื่อเราสูบตอนหลังๆเนี่ยเราจะสูบน้ำบาดาลขึ้นมา พอสูบขึ้นมา พื้นที่เขาก็จะยุบเป็นเม็ดๆเลยเหมือนพื้นที่กรุงเทพพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย เมื่อเราสูบน้ำขึ้นเนี่ยพื้นที่ก็จะต่ำลงเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าเรา มีวิธีจะสร้างบุญใหญ่ๆก็คือเนี่ยคือแก้ปัญหาภัยพิบัติอย่างเนี้ยโดยการเก็บน้ำไว้ในพื้นที่เมื่อน้ำพื้นที่พอน้ำก็จะซึมกลายเป็นน้ำบาดาล เมื่อน้ำบาดาล มีมากพอแผ่นดินก็จะไม่ยุบ เพราะนักวิชาการบอกว่าถ้าสูบน้ำบาดาลแล้วแผ่นดินยุบตอนนี้หลายๆประเทศก็สูบน้ำบาดาลจนพื้นที่จะต่ำกว่าระดับน้ำทะเลแล้วสักวันหนึ่งเมื่อที่คันกั้นน้ำทะเล พอคันมันกั้นพังใช่ไหมน้ำทะเลก็จะกลับมาท่วมเรา ฉะนั้นเราต้องหยุดการใช้น้ำบาดาลนะครับพยายามหาน้ำบนผิวดินเนี่ยให้เพียงพอ ถ้าน้ำผิวดินเพียงพอเราก็ไม่ต้องใช้น้ำบาดาล แล้วเนี่ยเป็นการสร้างบุญ เกิดการทำบาปโดยไม่รู้ตัวก็คือการทำลายแหล่งน้ำท่วมขังนะครับ น้ำท่วมขังจริงๆเราต้องรักษาเขาไว้ แต่เราก็ไม่รู้นะเราก็ถมหมดเลย เพราะเรามีเครื่องจักรกลแล้วเนี่ยเราก็เอาไปถมอ่ะ ฉะนั้นเราต้องกลับความคิดใหม่ ทำใหม่ ก็คือแบ่งพื้นที่เป็นหนองเป็นโคกเอาไว้ แล้วก็สอนให้อนุชนรุ่นหลังให้รู้จักประโยชน์ของหนองน้ำกับโคก ให้มันเพื่อรักษาสมดุลธรรมชาติไว้ แล้วพื้นที่ตรงไหนเนี่ยเราคำนวณเสร็จเลยว่า เขาต้องการน้ำบาดาลเท่าไหร่เนี่ยเราต้องทำช่องลงไปแบบทางจันทบุรีนะครับเขาขุดบาดาลมือประมาณ5 วา 10 วา 5 วา 10 วาขุดไปทั่วเลย เจตนาของเขาก็คือหวังเอาน้ำข้างล่างขึ้นมาใช่ไหม แต่ผลทางอ้อมเขาเมื่อหน้าฝนน่ะน้ำก็จะไหลกลับลงไปทางรูที่เขาขุดอ่ะ คือจากที่เวลาถ้าสมมุติไม่ขุดน้ำก็จะไหลลงทะเลไปแต่พอเขาขุดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสไหลทางรูของเขารูของเขาเขาเจาะลงไปประมาณ ท่อ PVC ก็5 นิ้วนะครับแล้วก็น้ำเขาเอาขึ้นมาหน้าแล้งแต่หน้าฝนเนี่ยน้ำก็จะกลับลงไปหน้าแล้งเขาก็จะเอาขึ้นมาใช้เป็นวัฏจักรอย่างนี้นะครับ แต่พื้นที่แถวจังหวัดอื่นๆก็ไม่ค่อยได้ขุดกันครับบาดาลมือ5 วา 10 วาจะใช้เครื่องก็ได้นะครับใช้เครื่องก็ได้ อย่างเงี้ยเราก็สามารถจะเป็นวิธีเก็บน้ำระดับลึก คือเก็บ เกิน10 วาก็ต้องใช้รูแบบบาดาลนะครับ เขามีบ่อน้ำตื้นนะครับบ่อลึก 3-4 วาเนี่ยแล้วก็มีบ่อไอ้เล็กๆเนี่ยลงไปอีก5 วาอย่างเงี้ย พอหน้าฝนน้ำจะไหลมาบ่อน้ำธรรมดาแล้วก็ไหลลงรูบ่อน้ำลึกลงไปนี่คือการวิธีเก็บน้ำโดยที่ว่า เอาไว้ใช้ในหน้าแล้งโดยที่ว่า ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะครับ มันก็ไหลลงทะเลหมดนะครับเพราะผิวดินตอนนี้มันเรียบไม่มีอะไรช่วยเลยอ่ะ เลยต้องขอเชิญทุกท่านมา ช่วยกันสร้างตรงนี้แม้กระทั่งเรามีที่แค่50 ตารางวาเราก็สามารถขุดได้ ขุดบ่อกลมกว้าง1 เมตรลึก3 วาแล้วก็ขุดบ่อเล็กๆเนี่ยลงไปอีก สัก 3-4 วามันก็พอฝนมาน้ำมันซึมมาลงบ่อกลมแล้วมันก็ลงรูเล็กลงลึกๆลงไปเป็นน้ำบาดาลนะครับ และคนอื่นที่เขาสูบน้ำบาดาลที่เป็นร้อยๆเมตรเนี่ย เราก็เสริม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 ไว้ให้ทุกพื้นที่ก็มีน้ำบาดาลอย่างนี้ครับดีครับ ก็สวัสดีครับ